สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Junjaowkha review กันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันหยุดยาวๆแบบนี้นะคะ หลายๆคนก็คงไปต่างจังหวัดและหลายๆคนก็คงอยู่ที่บ้านของตัวเอง เพราะว่าตอนนี้นอกบ้านของเราก็อันตรายมากๆเลย สำหรับใครที่อยู่บ้านเบื่อๆก็เปิดช่อง Junjaowkha review ดูวนไปเลยนะคะทุกคน และสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งจะเข้ามาติดตามเรานะคะ ช่อง YouTube ของเราจะทำเกี่ยวกับต้นไม้ค่ะ ซึ่งก็เป็นต้นไม้ที่ปลูกในห้องนอนด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยพักอยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างจำกัดนะคะ เพราะฉะนั้นต้นไม้ที่เราปลูกเราก็เลยตัดสินใจว่านำน้องๆเขามาไว้ในห้องนอนทั้งหมดเลยค่ะ และต้นไม้ที่เราจะหยิบมาพูดถึงในวันนี้ก็เป็นต้นไม้ที่ดีต่อใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่ายิ่งเลี้ยงน้องๆเขาก็ยิ่งเติบโตแล้วก็ยิ่งเลื้อยสวยงามแบบต้นข้างๆนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละต้นเลยดีกว่านะคะ เริ่มจากต้นนี้ก่อนเลยละกันนะ นี่ก็คือน้องจินนี่นั่นเองค่ะ ต้นนี้นะคะเราได้มาจากงานบ้านและสวนเมื่อปีที่ผ่านมานะ ตอนที่เราซื้อมาใหม่ๆน้องเขามีแค่ สี่ห้า ใบเองค่ะทุกคน ทีนี้พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะคะ น้องเขาก็เริ่มสูงก็เริ่มเลื้อยแล้ว เราคิดว่าเราก็คงต้องขยายกระถางให้น้องเขาอยู่แบบสบายมากขึ้นนะคะ จะได้โตไวมากขึ้นด้วยนะ สำหรับต้นจินนี่นะคะ ก็เป็นต้นที่เลี้ยงง่ายมากๆเลย ตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าน้องเขาจะเลี้ยงยากแต่ที่ไหนได้เลี้ยงง่ายมากๆเลยค่ะ ใบของเขาจะมีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์แบบนี้นะคะ เป็นใบที่เป็นแฉกๆสวยงามมาก แต่ว่าใบที่เรา เลี้ยงไว้อะบางใบก็จะเป็นใบธรรมดา จะไม่มีแฉกเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเกิดจากการที่เราเลี้ยงเขาไว้ในห้องนอนแล้วก็ไม่ค่อยได้รับแสงหรือเปล่านะคะ เป็นต้นที่เลี้ยงง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน ถ้าใครชอบไม้เลื้อยทรงสูงเลี้ยงง่ายโตเร็วเนี่ย ต้นจินนี่ถือว่าเป็นต้นที่ น่าลองเลี้ยงนะคะ สำหรับน้องคนนี้ก็คือน้องพลูงาช้างนั่นเอง หลายๆคนก็เห็นในหลายๆคอนเทนต์ของเราแล้วนะคะ แต่วันนี้เราพาน้องมาอวดค่ะ มาโชว์ตัวว่าน้องเขาเลื้อยได้ยาวมากๆเลยนะคะทุกคน อ่านี่นะ จะให้ดูว่าเนี่ยค่ะยาวมากๆเลย เราจับวางไว้ริมหน้าต่างเนี่ยน้องเขาก็เลื้อยเก่งมากๆเลยค่ะ น้องเป็นต้นที่มีสีสันสดใสนะคะ มีความเป็นสีเขียวแกมขาว ซึ่งดูแล้วแบบดูเก๋น่ารักดูแปลกตามาก ใครๆเห็นใครๆก็ชอบ โดยเฉพาะใครที่ชอบไม้ด่าง แต่ว่าไม่อยากได้ราคาแพงอะไรมากมาย ต้นพลูงาช้างก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆค่ะ ต้นต่อมาค่ะก็คือต้นนี้เลย นี่ก็คือพลูหัวใจแนบนะคะ น้องเขามีใบที่สวยมากๆ เป็นต้นไม้ที่สามารถเอาไปวางประดับตกแต่งไว้ในมุมไหนของห้องก็ทำให้ห้องเราดูสวยขึ้นมา โดยเฉพาะถ้าเราเลือกกระถางต้นไม้ที่แมทแล้วก็เหมาะกับน้องเขานะคะ ก็จะทำให้น้องเขาสวยมากขึ้นไปอีกค่ะ สำหรับต้นนี้เราก็จับวางไว้ริมหน้าต่างนะคะ น้องเขาก็เลื้อยเก่งนะทุกคน แตกใบอ่อนเก่งมากๆ เป็นทรงที่สวยมาก ฟอร์มสวยมากๆ อันนี้เขาก็จะเลื้อยหาแสงเนาะ ถ้าเราอยากให้น้องเขาเลื้อยฟูไปทางไหน เราก็หันด้านนั้นไปหาแสง น้องเขาก็จะเติบโตตามแสงค่ะ มาที่ต้นต่อไปกันบ้างนะคะ ต้นนี้ก็คือพลูอินโดนีเซียนั่นเองค่ะทุกคน น้องเขาจะมีความเก๋อยู่อย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือส่วนหลังใบของเขาค่ะ นี่นะ ส่วนหลังใบของเขาจะเป็นสีเปลือกมังคุดหรือว่าสีแดงเลือดหมูนะคะ ซึ่งมีเสน่ห์มากๆเลยนะ ต้นนี้เราเลี้ยงไว้สักประมาณเกือบครึ่งปีได้แล้วค่ะ แต่ว่าน้องก็ไม่ค่อยโตนะคะ ในที่สุดเราก็ต้องจับน้องเขามาวางไว้ริมหน้าต่างค่ะทุกคน ไม่กี่เดือนผ่านไปค่ะ เริ่มเลื้อยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ โตเก่งมากๆเลย คิดว่าคอนเทนต์ต่อไปประมาณสิ้นปีถ้าเราเอามาให้ทุกคนได้ดูกันน้องเขาน่าจะเลื้อยยาวกว่านี้นะคะ ต้นต่อไปต้นนี้จะเรียกว่าน้องเขาเลื้อยได้ไหมนะ แต่ว่าเขาก็โตเก่งเหมือนกันนะคะทุกคน ต้นนี้ก็คือต้นลิปสลิดนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วน้องเขาเป็นไม้ที่ชอบแดด แต่ว่าเราอยากเลี้ยงมากเพราะฟอร์มเขาน่ารักนะคะ แล้วก็ดูเก๋ๆด้วยนะ เราก็เลยจับวางไว้ริมหน้าต่าง น้องเขาก็ค่อยๆเติบโตนะคะ แตกยอดอ่อนมา อันนี้ก็จับวางไว้ที่ไหนก็ดูเก๋ดูมีเสน่ห์ เพิ่มเสน่ห์ให้ห้องนอนของเราดูมีอะไรมากขึ้นนะคะ เป็นต้นที่เลี้ยงง่ายเหมือนกันนะคะ ทุกคนไม่ต้องให้น้ำเยอะมาก ตอนนี้เราก็เอาน้องเขาไว้ในกระถางชั่วคราวของเราก่อนนะคะ เพราะว่ายังหากระถางที่แมทกับน้องเขาไม่ได้เนาะ แต่ถ้าจะให้เก๋ๆเลยก็คือจะเป็นกระถางรูปหัวคนที่เป็นตุ๊กตาน่ารักน่ารักอะค่ะ ก็เอาน้องเขาไปวางไว้ ก็จะทำให้ดูมีเสน่ห์มากขึ้นไปอีกนะคะ มาที่เจ้าจิ๋วของเรากันบ้างนะคะ ต้นนี้เป็นต้นแรกๆที่เราเริ่มเลี้ยงต้นไม้ไว้ในห้องนอนเลย ตอนแรกเนี่ยเราเลี้ยงน้องเขาไว้ในน้ำ แต่ว่าค่อยๆตายไปทีละใบสองใบค่ะทุกคน ในที่สุดเราก็เลยจับน้องเขาไว้ในกาบมะพร้าวนะคะ น้องเขาก็อยู่กับเราได้จนถึงตอนนี้ แล้วก็แตกใบอ่อนเก่งเหมือนกันนะคะ แต่ว่าน้องคนเนี้ยเราไม่ได้จับเขาวางไว้ริมหน้าต่าง เราจับวางไว้ที่ชั้นวางต้นไม้ใต้ ริมหน้าต่าง เพราะฉะนั้นน้องเขาก็จะโตค่อนข้างช้า แต่ว่าก็โตนะ เลื้อยน่ารักมากๆเลยค่ะ ต้นนี้ก็คือต้นพลูหัวใจทองนะคะ ต้นต่อมาค่ะ ต้นนี้ก็คือพลูบราซิลนั่นเองนะคะทุกคน เลื้อยฟูเก๋มากๆเลยนะคะ ต้นนี้เป็นต้นที่เราชอบมากนะ ตอนแรกเราจับเลี้ยงไว้ในห้องนอนน้องเขาไม่ค่อยโตค่ะ เราก็เลยพาน้องเขาไปรับแดดที่ที่ทำงานของเรา ไม่นานผ่านไปไม่นานเลยค่ะทุกคน น้องเขาเลื้อยเก่งมากๆ แล้วก็เนี่ยค่ะ ขึ้นฟูแบบนี้เลยนะคะ พออ่ะฟูได้ที่เลื้อยได้ที่แล้ว เราก็พาน้องเขากลับมาไว้ในห้องนอนเหมือนเดิม น้องเขาก็ค่อยๆโตนะคะ เพราะฉะนั้นต้นไม้ที่เราอยากให้น้องเขาเลื้อยเก่งๆ เลื้อยไวๆเนี่ยก็ต้องให้เขาได้เจอแดดบ้างนะ กำลังคิดว่าจะเอาต้นพลูบราซิลมาเลี้ยงไว้ในห้องอีกนะคะ เพราะว่าเวลาเลื้อยแล้ว สวยมากค่ะ ยอมแพ้ความน่ารักนี้นะ ก็ยังคงวนเวียนอยู่กับพลูต่างๆเหมือนเดิมนะคะ ต้นนี้เลย ต้นนี้ก็คือต้นพลูฉลุนั่นเองค่ะ หลายๆคนก็เคยเห็นน้องเขาแล้วแหละ อ่ะเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้นะคะ น้องเขาเป็นใบที่สวยมากๆเลย มีรูด้วยนะ ทำให้เพิ่มความเก๋ในตัวเองนะคะ ต้นนี้เป็นต้นที่เราเลี้ยงไว้ในน้ำแล้วก็โตเก่งด้วยนะทุกคน แตกยอดอ่อนเก่งมากๆ สำหรับต้นไม้ที่เลี้ยงในน้ำแล้วก็จะเปลี่ยนน้ำให้เขาสัปดาห์ละหนึ่งครั้งเพื่อป้องกันไม่ให้ยุงมาวางไข่ในนี้นะคะ เวลาเลี้ยงในน้ำก็ต้องขยันเปลี่ยนน้ำด้วยนะทุกคน สำหรับอาหารเสริมสำหรับน้องๆที่เลี้ยงในน้ำนะคะ ก็จะเป็นพวกปุ๋ยที่สามารถฉีดพ่นได้ อันนี้เราก็จะใช้เชอร์บาในการฉีดพ่นน้องเขานะคะ ว่าสารอาหารจากเชอร์บาจะสามารถดูดซึมได้ทั้งลำต้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกิ่งก้านใบใดๆก็ตาม น้องเขาก็จะได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่เลย ยังไม่หมดนะคะทุกคน ตระกูลพลูของเรายังไม่หมดค่ะ มีอีกต้นหนึ่งที่น่าสนใจใบสวยมากนั่นก็คือพลูใบเงินนั่นเอง แต่ว่าต้นนี้เขาไม่ค่อยเลื้อยนะคะ เพราะว่า เราอ่ะเพิ่งจับน้องเขามาวางไว้ริมหน้าต่าง ก็พอจับไว้ไม่เท่าไหร่น้องเขาก็ค่อยๆเลื้อยแล้วก็แตกใบเล็กๆแบบนี้มา แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะปลูกต้นไม้ในห้องนอนเนี่ยแนะนำว่าถ้าอยากให้เขาเติบโตดีๆก็ปลูกที่ริมหน้าต่าง ส่วนใหญ่เราก็จะโตได้เร็วพอๆกับการที่เราปลูกเอาไว้นอกบ้านเลยนะคะ สำหรับพลูใบเงินเนี่ยเป็นต้นที่พอเลื้อยแล้วเขาจะสวยมากๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวถ้าน้องเขาเลื้อยเก่งกว่านี้เราจะเอามาให้ทุกคนได้ดูกันนะ ต้นต่อไปก็คือต้นพลูปีกนกค่ะ ต้นนี้เจอบ่อยมากๆเกือบทุกคอนเทนต์ของเราเลยนะ ก็ต้องเจอน้องคนนี้นะคะ ต้นนี้ฟอร์มจะแปลกไปนิดนึง ถ้าใครจำได้เมื่อตอนที่แบบคลิปแรกๆเลย ต้นเขาจะมีใบใหญ่โตมากอยู่ประมาณสองใบนะคะ ตอนนี้ใบนั้นแก่ไปแล้ว แล้วก็เหลืองไปแล้ว เราก็เลยตัดไปนะ แล้วก็ต้นนี้วางไว้ริมหน้าต่างค่ะ อย่างที่เราบอกว่าอยากให้น้องเขาฟอร์มเลื้อยไปแบบไหนก็ จับวางที่ริมหน้าต่างโดยหันกิ่งด้านนั้นออกไปเลยนะคะ น้องเขาก็จะเลื้อยไปตามแสงแดดค่ะทุกคน ต้นนี้ก็เก๋มากๆเลยนะคะ เป็นใบที่มีเสน่ห์ในตัวเองเนาะ ใบเขาจะเป็นตะปุ่มตะป่ำแบบเนี้ย ต้นนี้สามารถเลี้ยงในน้ำได้นะคะ แต่ว่าล่าสุดคือต้นที่เราเลี้ยงในน้ำได้ตายไปแล้วนะคะ เพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือเราคิดว่าสภาพที่เหมาะกับต้นไม้ของเราอ่ะก็คือวัสดุปลูกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกดินกับมะพร้าวขุยมะพร้าวอะไรต่างๆ พวกนี้จะเหมาะในการเติบโตมากกว่า ที่สำคัญก็คือเราเลี้ยงเขาเอาไว้ในห้องนอนด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะได้รับตามธรรมชาติมันก็อาจจะขาดไปนะคะ อย่างเช่นพวกลมธรรมชาติหรือแสงแดดอะไรเงี้ยค่ะ ก็แนะนำว่าเลี้ยงในพวกวัสดุปลูกจะโตง่ายกว่านะคะ และต้นต่อไปนะคะที่ก็ขึ้นชื่อว่าเลื้อยเก่งก็คือพลูนั่นเอง อันนี้คือพลูของแท้เลยนะคะทุกคน แต่ว่าต้นนี้จะไม่ค่อยเลื้อย เพราะว่าเราจับน้องเขาวางไว้ในชั้นวางต้นไม้ใต้ระเบียง เพราะฉะนั้นน้องเขาจะได้รับแสงไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าน้องเขาโตนะ อยู่ได้นะคะ ก็จะเลื้อยช้านิดนึงแหละ เราอยากให้ฟอร์มเขายังอยู่แค่นี้อยู่ เพราะว่ามันดูแบบแมทกับกระถางสานแบบนี้นะคะ ก็ทำให้มันดูแบบฟูๆดี ก็สวยดีนะคะ แต่ถ้าอยากให้เขาเลื้อยเร็วๆเนี่ย ก็แนะนำว่าจับวางในที่ที่มีแสงแดดส่องถึงค่ะ สำหรับต้นด้านข้างนี้นะคะ ที่ทุกคนเห็นมาตั้งแต่ต้นคลิปแล้วเนี่ย น้องเขาก็คือพลูสนิมนั่นเองค่ะ พลูสนิมเขาจะมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะทุกคน เพราะว่าใบของเขาเนี่ยเวลาโดนแสงอ่ะ มันจะมีเหมือนแบบ glitter อ่ะ คล้ายๆกับกำมะหยี่อะค่ะ มันจะเป็นแสงแบบวิบวับวิบวับเล่นไฟสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ต้นเนี้ยเราเลี้ยงไว้ในห้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แทบจะไม่โดนแดดเลยนะ น้องเขาก็เลื้อยได้ด้วยนะคะทุกคน ค่อนข้างยาวเลยนะ สำหรับอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้อ่ะ ต้นนี้ก็จะเลื้อยเก่งมาก ยาวเฟื้อยเลยนะคะ ต้นนี้เราเอาน้องเขาไปฟูมฟักแดดที่ทำงานอีกเช่นเคย ก็ปรากฏว่าโตเร็วแซงเจ้าต้นนี้ต้นแรกที่เราเริ่มเลี้ยงอีกนะคะทุกคน แล้วก็ใบของเขาเนี่ยเวลาโดนแดดอะ ข้างหลังนะคะ ข้างหลังใบท้องใบจะเป็นสีแดงเลือดหมูหรือว่าคล้ายๆกับสีเปลือกมังคุดซึ่งสวยมากๆเลยนะคะ ต้นนี้เลื้อยยาวมากๆ ก็ทำให้เราอยากเลี้ยงอีกนะคะ ห้องนอนของเราก็จะเต็มไปด้วย ป่าที่มีแต่ธรรมชาติสวยงามมาก ส่วนวัสดุปลูกที่เราใช้ปลูกน้องๆต้นไม้พวกนี้นะคะ ก็คือดินผสมใบก้ามปู ผสมกับขุยมะพร้าว และในบางต้นเราก็ใช้ดินผสมใบก้ามปู ผสมกับกาบมะพร้าวค่ะ เพราะว่าเราเลี้ยงต้นไม้ไว้ในห้องนะคะ ก็ต้องใช้วัสดุปลูกที่ค่อนข้างจะมีความโปร่งนิดนึงนะ เพราะถ้าเราใช้ดินมากเกินไปน้ำมันจะอัดแน่นมากเกินไปเวลาที่เรารดน้ำอะค่ะ ก็จะทำให้น้องเขาเกิดปัญหารากเน่าตายได้ แล้วก็ดินระบายอากาศได้ไม่ดีนะคะ จะยกเว้นก็ต้นนี้ที่เราเลี้ยงไว้ในน้ำนะคะ น้องเขาก็โตง่ายนะทุกคนนะ ถ้าใครอยากเลี้ยงต้นไม้ไว้ในน้ำต้นพลูฉลุก็ถือว่าเป็นต้นที่น่าเลือกมาเลี้ยงนะคะ เพราะว่า เลี้ยงในน้ำแล้วโตเก่งมากๆเลย สำหรับเรื่องของอาหารเสริมของน้องๆต้นไม้ก็ต้องมีนะคะ เพราะว่าเราเลี้ยงไว้ในห้องเนี่ย สิ่งแวดล้อมของเขามันก็จะไม่ใช่ธรรมชาติที่เขาเคยอยู่และ ก็จะอยู่กับอะไรก็ไม่รู้นะคะ ที่อยู่ในห้องนอนของเรา เพราะฉะนั้นอาหารเสริมก็ค่อนข้างจำเป็นนะ อาหารเสริมที่เราใช้เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นออสโมโคสเม็ดเล็กๆสีเหลืองๆค่ะทุกคนสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายต้นไม้ หรือว่าร้านอุปกรณ์เกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ก็มีนะคะสำหรับต้นไม้ที่เลี้ยงในน้ำเราก็ต้องใช้ปุ๋ยแบบน้ำนะคะ ซึ่งปุ๋ยแบบน้ำที่เราใช้อยู่มาตลอดตั้งแต่แรกเลยก็คือเชอร์บานั่นเองค่ะทุกคน เชอร์บาเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะคะอันนี้เราซื้อใช้เองนะคะสำหรับเรื่องของความถี่ในการรดน้ำก็ปรับตามสภาพอากาศนะคะ ส่วนใหญ่เราอยู่ในห้องเราก็จะรดน้ำประมาณสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง แต่ว่าถ้าอากาศร้อนๆเนี่ยเราก็จะรดบ่อยหน่อยโดยการจับดูกระถางของเขาเนี่ยค่ะ ถ้ากระถางเขาแบบเริ่มเบาๆและเราก็สามารถรดน้ำต้นไม้ได้แล้วนะคะ แต่ถ้าเมื่อไรที่ ดินมันยังดูชุ่มอยู่เราก็อย่าเพิ่งรด เอาง่ายๆเลยก็คือถ้าอากาศมันมีความชื้นมากๆ เช่นฝนตกบ่อยๆเงี้ยก็เว้นระยะไปจนกว่าวัสดุปลูกเราจะเริ่มแห้งนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเมื่อไรที่อากาศมันร้อนอบอ้าวมากๆแล้วน้ำมันระเหยมากเงี้ยวัสดุปลูกก็จะแห้งเร็วขึ้น ก็ให้สังเกตที่หน้าวัสดุปลูก หรือว่าจะลองยกกระถางของน้องเขามาดูแบบนี้ก็ได้นะคะทุกคน อย่างเช่นต้นนี้นะคะ เวลาที่เราเลี้ยงต้นไม้ไปสักพักเนี่ย เวลาเราจับกระถางของเขาเราจะรู้น้ำหนักของเขาแล้วว่าปกติเขาจะน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่ประมาณไหนก็คือยกมาทั้งกระถางได้เลย แต่ถ้าเป็นกระถางอิฐอย่างนี้ เวลายกมันก็แบบแยกความแตกต่างไม่ออกเพราะว่าเขามีน้ำหนักอยู่แล้วก็ให้ ยกตัวกระถางด้านในสีดำอะค่ะออกมาเลยนะคะ แล้วก็ดูซิว่ามันเบาหรือเปล่า ถ้าเมื่อไหร่ที่เริ่มเบาก็ ค่อยรดน้ำต้นไม้นะคะ อย่างเช่นกระถางอันนี้เป็นกระถางสารที่มีน้ำหนักเบาอยู่แล้วนะคะ เราก็สามารถยกได้ว่าเอ๊ะถ้าเขายังพอมีน้ำหนักอยู่ก็ยังไม่ต้องรด แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ยกปุ๊บง่ายมากต้นไม้แทบลอยเงี้ยก็รดน้ำต้นไม้ได้เลย ส่วนปริมาณน้ำที่ให้ก็ให้ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ไม่ให้เยอะเกินไปอย่างต้นเล็กๆแบบนี้เราก็กะดูให้วัสดุปลูกมันชุ่มแค่นั้นก็พอแล้วนะคะ สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเลี้ยงต้นไม้นะคะ แรกๆเนี่ยต้นไม้เราก็อาจจะยังไม่แข็งแรงเนาะ เพราะว่าเขาต้องปรับตัวกับสภาพที่ไม่ใช่สิ่งแวดล้อมเดิมๆที่เขาเคยอยู่ แล้วก็มาอยู่ในห้องนอนของเราที่มีพื้นที่ค่อนข้างจำกัด ก็อาจจะมีบางต้นที่ตายไปบ้างนะคะ แต่ก็อยากจะบอกทุกคนว่าอย่าเพิ่งท้อแท้แล้วก็อย่าเพิ่งโทษตัวเองนะคะ มันเกิดขึ้นได้ เราสามารถเรียนรู้ต้นไม้แต่ละต้นที่เรานำมาเลี้ยงว่าต้นไหนเหมาะ แล้วก็ต้นไหนแมทที่จะอยู่กับห้องของเรา เพราะว่าต้นไม้บางต้นอยู่กับเราโตดีมากๆเลยอ่ะแต่พอไปอยู่กับอีกคนนึงแล้วทำไมโตไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ สภาพสิ่งแวดล้อมของเขาก็สำคัญเหมือนกันนะคะ แต่ว่าต้นไม้ส่วนใหญ่ของเราที่เราเลี้ยงไว้ในห้องเนี่ย ทุกคนสามารถเอามาเลี้ยงตามได้หมดเลย เพราะว่าเลี้ยงง่ายมากๆ แล้วก็ถ้าเราเลี้ยงได้ แล้วก็รอดเนี่ย ทุกคนก็เลี้ยงรอดเช่นเดียวกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยค่ะ ก่อนที่จะจบคอนเทนต์ในวันนี้นะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็คือขอขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามช่อง Junjaowkha review เสมอมาเลยนะคะ และถ้าใครมีทริคดีๆในการเลี้ยงต้นไม้ก็สามารถนำมาแลกเปลี่ยนกันได้เลยค่ะ อย่าลืมรอชมคอนเทนต์ต่อไปนะคะ ว่าเราจะหยิบน้องๆต้นไหนมาพูดถึงบ้าง สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย